สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับหญิงเล็กอีกแล้วนะคะ เข้าครัวเหมือนเดิม เมนูวันนี้ก็จะเป็นแกงเลียงนะคะ ก็เห็ดไปซื้อมาเนาะ กระชายใบอีตู่ อันนี้จะเป็นใบอีตู่ที่เก็บมาจากที่เจ๊เก็บมาให้นะคะ เท่านี้เลยจ้ะ แล้วก็นี่ค่ะ เบบีฟักทอง <laughs> แล้วก็บวบ อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมยักษ์ด้วยจ้ะ นี่เลยจ้ะ แต่เรามาทำกับข้าวกันเนาะ ใหญ่มากอะไม่แน่ใจอะ <laughs> เมื่อกี้ตอนขูดเด้อไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นบวบ <laughs> หรือว่าเป็นมะละกอ โอ้สุดยอด งามมากจ้ะสวนผักสวนเจนุ่น เราก็เตรียมของใส่แกงเลียงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย น้ำก็จะข้นๆคักอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีใส่เห็ดสองอย่าง อภินันทนาการจากผงปรุงแกงเลียงโลโบค่ะ อวบลูกใหญ่ๆจากสวนคุณนายนุ่นนะคะ แล้วก็ฟักทองเบบีนะคะ ได้แค่นี้นะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เอากุ้งแช่น้ำร้อนทิ้งไว้ก่อนเนาะ กุ้งมันเป็นของอัดฟิตนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ ตั้งน้ำแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะน้ำ ใส่นี้ก่อนเนาะ ไม่รู้ทำผิดทำถูกสูตรยังไงก็ขออภัยมาด้วยนะคะ แต่คือโดยรวมแล้วกินได้อะ <laughs> เป็นครัวต่างแดนที่แบบตามมีตามเกิดอะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเลียงผักรวมของเรา นี่นะคะ น้ำก็จะข้นหน่อยนะ หอมค่ะ อร่อยเชื่อสิ ใครว่างแวะมาชิมที่ร้านเด้อ ทำไปที่ร้านพรุ่งนี้จ้ะ อันนี้ก็รออีกหนึ่งกระทะก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับของลูกชายนะ เพราะนางไม่กินกุ้งค่ะ หญิงใหญ่ไม่กินหมูสับ ก็เลยต้องทำเป็นไข่เจียวกุ้งสับ ส่วนลูกชายไม่กิน กุ้ง ก็เลยต้องทำเป็นไข่เจียวหมูสับ สีสันน่ากินมากค่ะ กระทะนี้คุณขา ก็กระทะนี้จะผัดเผ็ดหน่อยนะคะ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าผัดอะไรเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ผัดกะเพรานะคะ <laughs> แฮชแท็กค่ะ ไม่ใช่ผัดกะเพรานะ ณ เวลานี้ สามทุ่มห้าสิบ นาทีกับข้าวเราก็เสร็จแล้วนะคะ คุณขาก็คือแกงเลียงผักรวม กุ้งสด ใส่เนื้อปูอย่างที่อยากกินเลยนะ อันนี้ไว้บ้านค่ะ อันนี้เอาไปร้านไปกินกับ หญิงใหญ่แล้วก็หญิงแม่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นไข่เจียวกุ้งสับค่ะ เอาไปร้านอีกเหมือนกัน ไข่เจียวหมูสับอันนี้ของลูกชายค่ะ เสร็จแล้วทีนี้แกงเลียงผักรวม อันนี้ไม่มีกุ้งไม่มีปูนะคะ ของลูกชายค่ะนางไม่กินของทะเลนะ อันนี้ก็จะเป็นผักชื่ออะไรก็ไม่รู้ผัดอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ผัดกะเพรานะคะ เผ็ดแซ่บมากเลยจานนี้ขอบอก เรียบร้อยค่ะ วันนี้ของนางกับข้าวนางก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จภารกิจค่ะ